どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。
안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ KIM MAYYA กันอีกแล้วนะคะ เย้ แล้ววันนี้นะคะก็มาเจอกันกับเมย่าที่หน้าสดนะคะทุกคน รู้สึกเขิน ก็คือถ้าใครได้ดู IG ใครได้ติดตาม IG เมย่านะคะ ก็จะรู้นะคะว่าเมย่าช่วงนี้ก็คือแบบติดอนิเมะหนึ่งมากๆมากๆมากๆมาก ก็คือดูอนิเมะแล้วเนี่ยก็ต้องไปดู The Movie ที่โรงอีก เฮ้ยบอก The Movie ก็น่าจะรู้แล้วมั้งว่าเรื่องวันนี้นะคะ เราจะมาคอสเพย์ค่ะทุกคน เย้ โอเคค่ะ เราจะไม่พูดมากแล้วค่ะ พูดมากจริงๆเลย คอสเพย์เป็นตัวอะไรนั้น นั่นก็คือคอสเพย์เป็นน้อง Nezuko จังนั่นเองนะคะทุกคน เย้อาจจะไม่รู้นะคะ น้อง Nezuko จังนะคะ มาจากเรื่องคิเมสึโนะเยบะนะคะ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะ หรือว่า Demon Slayer นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือ น้องจะเป็นอนิเมะนะคะทุกคน ก็คือภาคหนึ่งอาจจะเป็นอนิเมะเนาะ แล้วก็ จะมี The Movie ด้วยนะคะ ซึ่งมันฉายไปเมื่อธันวาคมเราจะไม่เสียเวลาทุกคน ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปเตรียมเครื่องสำอาง เตรียมชุด เตรียมของก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแต่งหน้าขัดเคิร์ดอันนี้จะเป็นครั้งแรก ลืมบอกนะคะทุกคน ก็คือเมย่าอาจจะแต่งไม่เหมือนน้องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ช่ำชอง แบบว่าไม่ได้ช่ำชอง ชำนาญเชี่ยวชาญในการแต่งหน้าคอสเพย์ขนาดนั้นนะมันไม่ได้เป็นคอสเพย์มืออาชีพขนาดนั้นนะทุกคน
Okay.
ก็คือแต่งสไตล์ของเมย่าเลยนะคะทุกคนคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนนู้นเลยค่ะ
A few moments later.
โอเคทุกคนก็เราไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าอันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรา เอาผมน้องหน้าม้าขึ้นก่อนนะคะ ก็คือแบบโอ้ยเปิดเธอกันอีกแล้วนะ EP นี้โอ้โห อย่าบอกว่าเปิดเธอกันเก่งมากๆเลยอุ้ย โอ้โห นึกว่าพระอาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวเราก็ผูกผมก่อนนะให้แบบผมจะได้ไม่ต้องเข้า นี่ใส่นี่ด้วย ให้คนให้รู้ว่าเราเป็นติ่ง
Okay.
นี่โอ้โหทุกคน คือแบบทุกคนต้องทำใจหน่อยนะ คนตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการเตรียมผิวก่อนนะฮะ ก็เราจะใช้โทนเนอร์ก่อนนะทุกคน ในการ ล้างสิ่งสกปรกออกนะคะ อันนี้คือหน้าสดนะ ดูไม่มีคิ้ว เล่นตัวเองได้นะ ทุกคน อันนี้คือการล้างสิ่งสกปรกนะคะ หน้าเนียนใสเลยนะคะ แล้วก็บำรุงผิวกันนะคะ เราใช้เป็นตัวนี้นะทุกคน แล้วก็จะหวี บีบไปนะทุกคน ทุกซอกทุกมุม จะใช้นิ้วหรือใช้อันนี้เลยก็ได้นะ แบบไม่ต้องกลัว ตัวนี้ใช้ดีมากทุกคน แต่ก็ไม่รู้มันคือยี่ห้ออะไรเหมือนกัน ขออภัยในความเสียงดัง เราจะทำเบาๆนะทุกคนกับผิวเรานะเพราะว่าแบบ
Okay.
ผิวเรามันแบบบอบบาง <laughs> บอบบางนะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันเลย คอนซีลเลอร์ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นคองซิตทูซิตนะทุกคน อันนี้คือใช้ดีมาก ก็ลงไปเลยนะคะ ลบไปเลยนะทุกคนแบบจุด รอยสิวอะไรพวกเนี้ย คือมันปกปิดได้ดีมากนะ ชอบ จะหมดแล้วนะอีดอก ใช้เก่งมากจริงๆ คือบางคนแบบว่า เอาแบบนิดเดียวพอแค่แบบตรงขอบตาให้ไหมไม่ของเราก็คือแบบ ไปจ้ะ ตรงไหนอยากใส่ก็ใส่ไปจ้ะ สไตล์มิยาเนาะ แล้วก็ใช้นิ้ว บางคนใช้ฟองน้ำ บางคนก็ใช้นิ้ว บางคนใช้แปรงก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่เนี่ยชอบนิ้วไง แบบชอบใช้นิ้ว อย่าคิดไปไกลนะพวกมึง กันเป็นแถบ <laughs> หมายถึงแบบว่าใช้นิ้วในการแต่งหน้าค่ะทุกคน แหม
Okay.
ไม่ค่อยถนัดแปรง คิดอะไรกัน <laughs> หรือว่าไม่มีใครคิดกูคิดอยู่คนเดียววะ <laughs> บ้านะ เรารู้ FC เราเป็นคนยังไง นี่นะทุกคน เห็นไหมมันก็จะแบบ เนียนไปหนึ่งระดับไปดิ ขอบตาดำชิบหายเลย <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่ค่อยได้นอน แต่เมื่อเราลงเสร็จแล้วนะคะ คอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มลงรองพื้นกันเลยนะทุกคน ซึ่งรองพื้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราใช้เป็นของ NARS นะคะทุกคน ใช่ป่าวะ ใช่แหละ แล้วก็ บีบใส่นิ้วเลยเนาะ ตอนแรกกะว่าจะบีบใส่มือก็แบบมันเลอะ เละเทะ ใส่นิ้วไปเลย แล้วก็แตะๆเลย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นแปรงนะทุกคน เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เริ่มจากคอก่อน มาเริ่มตรงคางอะค่ะ อันนี้คืออย่างที่บอกไปจากต้นคลิปนะทุกคนก็คือว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ชำนาญด้านการแต่งหน้าอะไรขนาดนั้นนะถ้าสมมติว่ามีอะไรผิดพลาดนะคะแล้วก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้เลยนะทุกคน <laughs> โคตรเป็นทางการปะ ก็คือต้องขอโทษณจุดๆนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้ช่ำชองชำนาญในการแต่งหน้าคอสเพลย์อะไรขนาดนั้นเนาะอีดอกผมนี่ก็นะ ก็คือแต่งแบบว่าเพื่อสนุกสนุกนะทุกคน แต่งเพื่อคอนเทนต์แบบ อยากลองแต่งเป็นตัวละครที่เราชอบนะคะ นี่ก็มีแนวโน้มว่าจะคอสเป็นคุณชิโนบุด้วยนะทุกคนก็ถ้าใครอยากดูนะก็คอมเมนต์ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะเราก็จะไป ลงแป้งกันนะคะทุกคนเป็นแป้งที่เราใช้ประจำนะสัสีนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกเอาจริงๆ <laughs> แต่แบบที่เอามาให้ดูก็คือแบบว่าใช้ดีไงเนี่ยดูจะหมดแล้วนะคะเราก็จะใช้แป้งนะคะตบๆไปเลย คือมันเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่เมย์ยังไม่มองกล้องเพราะว่ากูมองจอค่ะทุกคน ลืมไปเลยเนี่ยว่าต้องมองกระจก อย่าลืมคอนะ กระจกก็ไม่ได้มองแล้วนะตอนนี้ มองแต่กล้อง ก็ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะแบบเนียนขาวขึ้นมาอีกระดับนะคะ ต่อไปเดี๋ยวก่อนนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นแปรงแบบนี้นะทุกคนหัวแบบนี้ทำการแบบว่าปัดตรงที่มันไม่ค่อย ติดแล้วมันไม่ได้ติดหน้าไงทุกคน แบบปัดส่วนเกินของแป้งออกนะต่อไปนะคะเราก็จะมาลงคิ้วนะทุกคนคือถ้าเป็น คอสเพย์ส่วนใหญ่นะคะที่เขาทำก็คือเขาจะลบคิ้วด้วยกาวใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ลบคิ้วด้วยกาวนะคะเดี๋ยวเราจะลบด้วยคอนซีลเลอร์นะคะทุกตัวเดิมเลยนะจ๊ะ คือนี่ก็ไม่มีคิ้วแล้วไงทุกคน get ป่ะมันก็เลยไม่ต้องแบบอะไรมากมายเว้ย เหมือนโดนเหมือนด่าตัวเองไอ้สัตว์ เฮ้ยขอโทษสำหรับคำหยาบค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ให้ <laughs> เหมือนด่าตัวเองอะก็แบบก็ไม่มีคิ้วอยู่แล้วอะเนาะ จะร้องไห้ หน้าผากก็คือแบบสว่างมาก เรียบร้อยขึ้นโอเคคิ้วน้องจะแบบตกนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วด้วย พี่สาวเขียนคิ้วอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องขอเนี่ยใช้กระจกนะทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่ได้เก่งนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันนะพูดมากอีดอก โอเคทุกคนเสร็จแล้ว ตามนั้นนะไม่เท่ากันอีดอก โอ้ยแล้วก็เราจะใช้เป็นตัวนี้นะแปรงนะคะปัด ขนคิ้วน้องนิดนึงให้มันดูแบบว่าตกๆนะฮะ ขออภัยในความเขียนคิ้วไม่เท่ากัน โอเค เสร็จแล้วทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงตากันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าน้อง NEZUKO เนี่ยเขาไม่ได้แต่งหน้าเลย อยากเขาจะเน้นที่บล็อกตานะคะ ก็น้อง NEZUKO นะคะทุกคนก็คือจะเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็จะมาเน้นชมพูเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลง รองพื้นสีตาให้เป็นสีชมพูก่อนนะทุกคน เราใช้เป็น palette ตัวนี้นะ ของอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะใช้นิ้วในการลงรองพื้นตาก่อนนะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เราใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะทุกคน ลงรองพื้นตานะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงอีดอกไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากตากันเลยนะทุกคน จะใช้เป็นสีนี้นะคะ แล้วก็จะลงทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะทุกคน ให้มันแบบว่าชมพูไปเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ เห็นไหมแบบ คนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลงข้างใต้ตานะทุกคนประมาณบริเวณนี้นะ ใช้สีเดิมเลยนะคะทุกคน ก็คือตา NEZUKO ก็คือจะแบบ ชมพูเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเน้นชมพูตรงตานะคะ เวลาแต่งหน้ามันจะถนัดแค่ฝั่งเดียวอะ มีใครเป็นบ้าง เราจะถนัดฝั่งขวาแบบนี้อะนี่นะคะก็จะประมาณนี้โอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาลง glitter เบาๆนะทุกคนน้องเนยอาจจะไม่ได้มี glitter นะแต่ว่าสำหรับเรานะคะเราก็จะลง glitter สักนิดนึงเดี๋ยวเราโอ้ยเชี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกฟิลเตอร์ <laughs> เลือก glitter แป๊บนึงนะทุกคน เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ในการ ลงประมาณ กลางตา ไม่น่าจะออกเยอะนะ ต่อไปนะคะทุกคน เราจะใช้เป็น glitter ตัวนี้นะ <coughs> อันนี้เละนิดนึงนะทุกคน ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ลงไปทั่วประมาณทั่วตาที่มันมีสีชมพูเนาะ ใช้นิ้วเลยนะคะ อันนี้ต้องใช้กระจกแล้วแหละ เพราะอันนี้ไม่มีกระจก โอเค ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเราจะมากรีดอายกันนะคะ ซึ่งขอดูแป๊บนึง โอเค ตาน้อง NEZUKO ก็คือจะแบบ กรีดอายปกติเลยเนาะ ดินสอตัวนี้นะคะ น้องแมว กรีดตาเนาะ เดี๋ยวต้องใช้สมาธินิดนึงนะทุกคนในการกรีดตานะคะ เราใช้เป็นหัวแบบนี้นะ มันกรีดง่ายดี ยะ บอกกันเลยนะเมื่อก่อนอะนี่ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าใครที่ถ้ามีคนถามว่าแต่งหน้าเนี่ยอะไรยากที่สุดเมื่อก่อนเราบอกเลยว่าการเขียนคิ้วเว้ย แต่พอเรารู้จักการกรีดตาปุ๊บใช่ไหม รู้เลยอะไรยากสุดกรีดตา ต้องใช้สมาธิแบบสูงมากอะทุกคน กลัวอีกกลัวมันจะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอ้โหเล็บดำเลยอะ โอเค พื้นฐานของตาน้องก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าน้องอ่ะจะมีการแบบว่ากรีดตาขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มันใช้สมาธิหนักมาก งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกรีดตาน้องแป๊บนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับมาจ้ะ ก็คือไปทำมาก็คือได้ประมาณนี้ คือฝั่งนี้สวยเว้ย ฝั่งนี้สวย ฝั่งเนี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ฝั่งนี้คืออะไร โอเค มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ได้อยู่นะ หรือเปล่าวะ โอเค ต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็จะมาลงแก้มนะคะทุกคน ซึ่งแก้ม NEZUKO ก็คือแบบว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ไม่ได้แบบอลังมาก แล้วก็ใช้เป็น แบบ บัชธรรมดาเลยนะทุกคน เป็นนี้ บัช เอาคนละบัชเอา แล้วก็จะลงบริเวณแก้มประมาณนี้ แล้วก็จมูกนิดนึงนะคะ ลงละ แบบมันไม่ต้องให้เห็นแบบว่าเข้มเนาะทุกคน เพราะว่าแก้มน้องไม่ได้อลังขนาดนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน รู้สึกขัดใจกับตามาก ลงแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นตัวเดิมเลยนะ ตัวนี้นี่ก็คือจะเป็นการแบบว่า ล็อกเครื่องสำอางให้มันอยู่หน่อยเนาะ มันแบบว่าติดเลยนะ ต่อไปนะเราก็จะมาลงเป็น highlighter นะคะทุกคน จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ มันเละมากเลยอะเพราะเนื่องจากว่า Nezuko เขาเป็นตัวการ์ตูนใช่ไหมเป็นอนิเมะใช่ไหมทุกคนก็เลยจะต้องมีการไฮไลท์ให้มันแบบว่าดั้งมันแบบว่า ปังๆนะฮะ เราก็จะมาไฮไลท์กันนะฮะ เราก็จะใช้นิ้วเลยเนาะนิ้วกลางนะแล้วก็ ต้องใช้กระจกอะไม่ใช้กระจกไม่ได้ โอเคเราก็จะลงตรงกลางจมูกนะคะแล้วก็ลงไปกดนี้ ลงแค่สันจมูกพอนะทุกคนให้มันแบบว่าแวววาว ให้มันดูแบบว่ามีมิติอะไรประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห มีมิติเวอร์ เสร็จแล้วนะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเติมตานะทุกคนรู้สึกว่าตาม glitter เขาเรียกว่าอะไรอะไฮไลท์นั่นแหละแต่ว่าเป็นไฮไลท์สีขาวนะคะตรงบริเวณใต้ตานะคะทุกคนประมาณตรงเนี้ยประมาณกลางเขาเรียกว่าอะไรวะหัวตานะคะสองฝั่งเลยเนาะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงกันนะคะ นี่ เราจะใช้เป็นสี นี้นะทุกคน เดือนนี้วะ ใช้เป็นสีขาวข้างบนแล้วกัน <laughs> ใช้เป็นสีนี้นะทุกคน มาค่ะ บอกเลยโคตรเปลืองแป้งอ่ะสัส โอเค จะมาลงหัวตาลงหัวตานะทุกคน ใช้ตัวเดิมนะคะก็คือตัวนี้ ใช้แป้งนี้นะคะแล้วก็ลงเลย กระจกหายไปไหน อ๋อ ลงไปอยู่ใต้เลยนี่นะฮะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะแต่ง <laughs> ลงหัวตาเหมือนเดิมนะทุกคนจิ้มๆเบาๆนะฮะไม่ต้องเยอะ ทานี้คือต้องระมัดระวังนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเข้าตานะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมมันดูวิงวิงปะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงปากกันนะคะซึ่งปากน้องอ่ะคือเราไม่รู้ว่าปากน้องสีอะไรเว้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะทาไปสีธรรมดาเลยเนาะเราจะลงเป็นเบสตัวนี้ก่อนนะคะทุกคนเป็นของ Sephora นะคะ เบอร์อะไรวะเบอร์1เนาะนี่เบอร์1เห็นไหมไม่เห็นหรอกนั่นแหละ อันนี้เป็นสีปากเลยนะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้เป็นเลือกสีแป๊บ เราใช้เป็นลิปสีปกติของเราเลยนะคะ ก็คือสีตัวนี้นะ สี G11 นะคะ เบอร์ 0602 เนาะ ตอนนี้เป็นสีโปรดของเรานะคะ สีมันก็จะประมาณเนี้ย สีมันออกอิดๆนะทุกคน เป็นสีที่แบบเราชอบมาก นี่ค่ะทุกคนเราจะประมาณนี้ แสบตา ต่อไปนะคะเราก็จะลงเป็นติ้นนะทุกคน เป็นของ อันนี้เลยนะคะ เบอร์อะไรอะไม่มีเบอร์เนาะเขาไม่บอก FOX นะทุกคน Mini Kiss อะไรไม่รู้ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มันแบบ แดงนะคะ แล้วก็จะลงในปากนะทุกคน มันก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเหลืออันสุดท้ายนะทุกคน อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ขนตานั่นเองนะทุกคน ก็จะใช้เป็น ที่ปัดขนตาอันนี้นะคะของ Forever Colors นะคะ อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ามันใช้ดีมากทุกคน แบบมันทำให้ขนตาแบบปังปุริเย่วาตาลาเบ้ไอโกะมากนะคะ โอเค แล้วก็จะ ลงเลยค่ะ เฮ้ย ไม่รู้จะมีไฟได้นะลูก ติดแล้วนะหยอก เรียบร้อย ช่วงนี้นะทุกคนไม่มีขนตาล่างเยอะเหมือนไม่มีขนตาล่างเยอะเหมือนเราหรือเราไม่มีขนตาล่างเยอะเหมือนเราวะเออมาแล้ว เด้งมันไปที่ดอกสองตาก่อน มันก็เป็นความหนักตานะทุกคน โอเคประมาณนี้นะเพราะอะไรเพราะเราใส่ไปหลายอย่างมากโอเคทุกคนแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสเปรย์น้ำแร่นั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นของ Arias ช่างมันเถอะตัวนี้นะ แล้วก็จะฉีดนะคะ เยอะไปอีดอก โอเคประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปใส่วิกกันค่ะ เป็นไงกันบ้างทุกคน เอาออกกันไหม เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับลุคของน้อง NEZUKO จังนะคะก็ มันก็จะแต่งออกมาประมาณนี้แหละทุกคนแบบว่า ลุคก็คือแบบ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ปิ้ง เหมือนปะเหมือนปะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบว่าใครอยากให้ลองคอสเป็นคุณชิโนบุนะคะ ก็คอมเมนต์กันนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรผิดพลาดประการใดนะคะสำหรับแบบว่า บางคนแบบว่าเป็นคอสเพย์เป็นคนคอสอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แบบเราทำผิดพลาดอะไรนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราอะไม่ได้แบบว่าเก่งเรื่องการคอสหรือว่าชำนาญการคอสเพย์หรือว่า ชำนาญการ มืออาชีพอะไรขนาดนั้นในการแต่งหน้าคอสเพย์นะคะทุกคนก็ต้องขอโทษณจุดๆนี้เลยนะคะทุกคนค่ะอย่าดราม่านะ <laughs> ก็โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ไปติดตาม IG เมย่านะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่าย TikTok ต่อแหละ ถ้าใครยังไม่ติดตาม TikTok เมย่านะคะ ก็ติดตามกันเลยค่ะ ตรงนี้เลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันนี้จัง